สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะเจอ Bestpatti สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยสิบเอ็ดสิบว่ะ จะเปลี่ยนการตีแล้วครับทุกคน ผมจะเริ่มบุกแล้วครับทุกคน ผมจะเริ่มบุกแล้ว ผมจะชวนเขามาตีเล่นข้างหน้า แล้วก็ปั่น
มาแล้วครับ ลุยพิจิตรอีกวันหนึ่ง
เชื่อ
<laughs>
อันนี้ว่า
อันนี้มันน่าจะไปอยู่ใน playlist เอ่อ vlog ไร้สาระนะครับ วันนี้ไม่น่าได้ทำอะไร มันมารับไปกินหมูกระทะ
So many things out of
โอเคเรามาร้านหมูกระทะชื่อเห็นแล้วหิวนะ คนเยอะมาก
นี่ไงพี่สภาพเมืองเละเมืองมันเงียบจริงประมาณนี้หมดเลย
นะ เออ นี่ครับ มีกุ้งตัวใหญ่ด้วย
นี่ครับ
<laughs>
เรียบร้อย
เนี่ยมีเตาย่างไม่ต้องเสียเพิ่มนะ
ไม่เหลือ
แล้วก็มีปูดองแล้วมีกุ้งดองด้วยครับ แต่เรายังไม่ได้หยิบมา สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้อันนี้ before เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ before before
before
อันนี้อาจจะมี after
เนี่ยกุ้งตัวใหญ่เตาไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ สองเก้าเก้าต่อคนไฟแรงจนมันหมูแม่งสลายไปเลยอะ เดี๋ยวไฟแดงจนมันหมูสลายไปแล้ว ใส่ใหม่
ไฟไหม้
แยกตะเกียบด้วยนะครับเดี๋ยวหูดับนะครับ
นี่ตักไรเก็บตักไรก็ตัก
ที่นู่นมีไหมโรคหูดับอะ
ฮะ
ที่นู่นมีโรคหูดับไหม
โลกมันอะไร
หูดับอะรู้จักไหม
ไม่รู้
ปิ้ง
เอากุ้งใส่ทั้งตัวเลย
ปลาหมึก ใส่ทั้งตัวเลย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
นี่ครับอุ้ยร้อนว่ะ
กินซีฟู้ดไม่บวกเพิ่มด้วย
นี่ครับนี่เย้
ที่นู่นมีไหมอย่างเงี้ย
มีพี่แต่ว่าแบบ มันไม่แรงเท่าเนี้ย
ฮะ
มันไม่แรงเท่าเนี้ย
ไฟอะนะ
เออ
มีหมูกระทะด้วยเหรอ
มันไม่ใช่กระทะอย่างเงี้ยพี่มันเป็นแบบ ไม่รู้ไง คือมันจะมี grill ข้างล่างเลยอ่ะ
ฮะ
มันจะมี grill อ่ะ
อ่า
grill ไฟอ่ะแล้วมันก็ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วมันจะเขาเขาก็เปลี่ยน plate อ่ะ
คือเราไม่กินผักกันเลยใช่ไหม
ไม่
<laughs> จริงๆตรงลายตักมีให้เลือกเยอะมากนะแต่แบบ คนมันเยอะเลยไม่อยากถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวไปเกะกะเขา ชิมน้ำจิ้มก่อน ดีดี อืมอร่อยเนาะ เอออร่อยเลยน้ำจิ้มก็อร่อย ถึงว่าคนเต็มร้านเลย ดูทุกคนมีกุ้งชีสด้วย โคตรคุ้มอ่ะ
นี่
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอันนี้
<laughs> มึงกินปูดองเป็นปะ กินไหมแต่มันดิบนะมึงกินไหมปู
ครับ มา
ไม่กินดิบเลยเหรอ
มา
เนี่ยเราชอบมากปลาหมึกอันนี้ ระวังไปเจอไอ้ที่เป็นสีน้ำเงินก็พอชื่ออะไรนะมึงรู้จักปะปลาหมึกที่เป็นสีน้ำเงินนี่เป็นอย่างเงี้ยที่มันมีพิษอะ
อ๋อสกูดเวิร์ดอะ
เออบูอะไรนะ
ไอการ์ตูนนะ
ไม่ที่มันมีพิษอะบูอะไรนะ
อะไรวะ เรือ
บูอะไรทุกอย่างอะปลาหมึกอะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นสีน้ำเงินนั่นอย่าไปกินนะ ตายนะ แต่มันหมูที่นี่บางไปหน่อยดู จากที่ใส่ให้ไม่ติดกระทะมันกลายเป็นมันหมูละลายไหม้ไปเอง ไปอยู่นู่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดพี่
เจ็ดขวบอ่ะ
หกหกเจ็ดขวบครึ่งเลย
เป็นไงที่นู่น ดีไหม
ตอนแรกผมว่าไม่ไม่ชินอะไรเงี้ยเนี่ยก็ไม่อยากไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนนะ
อ๋อ
แต่มันก็เริ่มก็เริ่มชินแล้ว
สังคมเพื่อนเป็นไง
ฮะ
สังคมเพื่อนฝูงเป็นไง
ก็ดีพี่
มันมีแบบบูลลี่กันแบบในหนังปะ
ไม่มีอะ มีแซวกันนะ
ไม่มี แซวกันเฉยๆเหรอ เรามาสัมภาษณ์สัมภาษณ์วัยรุ่นเมกาดีกว่า ที่บ้านทำอะไรนะ
ที่บ้านเราไป
ที่บ้านทำอะไรกันนะ
ที่บ้านเหรอ
ที่ที่ที่อเมริกา
ผมทำอะไรอ่ะ
บ้านมึงอะทำอะไร
ไม่ทำอะไรพี่
ทำงานอะไร
อ๋อ พ่อผมเป็นช่าง
เป็นช่างเหรอเปิดอู่เหรอ
เปิดอู่ซ่อมรถ ได้เงินดี
ได้ปีละเท่าไหร่ ปีหนึ่ง
ล้าน สี่
ล้านสี่ดอล
ดอลลาร์
เป็นเงินไทยเท่าไหร่วะสามสิบสี่สิบล้านเหรอ พ่อก็เป็นคนไทยเหรอ พ่อไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
โอ้นานแล้วเขาเขาไปเขาไปอยู่มหาลัยที่เดตันน่ะ
อืม
เราอยู่โรงพยาบาลจากเท็กซัส อยู่ที่ แต่ตอนแรกเขาเป็นพนักงานที่นี่ก่อน
เขาทำงานเขาไปเรียนแล้วกลับมาทำงานที่นี่เหรอ
เออเขาเขาประสบการณ์ก่อนแล้วก็เขาเขาค่อยเอาไปเปิดอู่
อ๋อ
แล้วเขาจบเกษตรนะพี่พ่อเขา
มา กุ้งชีส อ่ะเอาไปก่อน
นี่ เราเลือก
แม่งถูกนะโคตรถูกเลย ที่กรุงเทพต้องถ้าจะเอานี้ต้องเพิ่มเตานะเว้ยถ้าเอาจะเอาเตาซีฟู้ดอะส่วนใหญ่ต้องเพิ่มเงิน
จริงเหรอ นี่ต้องย้ายมาพิจิตรแล้วปีหน้ามาอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองมาชิมปูดอง เฮ้ย
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยว่ะ
ใช้ได้แต่เค็มไม่ค่อยเผ็ดแต่ได้ แล้วเราจะมาชิมเนี่ยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนใหญ่จะ ตายกันที่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละทุกร้านเลย ไม่ค่อยเจอร้านอร่อย ใช่หายากจริงร้านที่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ดูว่าไม่ใช้ตะเกียบนะใช้มือ <laughs> ทำไมไม่ถนัดตะเกียบอ่ะ
ขนาดนี้ผมเบื่อละ ถึง
ใช้มือกินแบบข้าวเหนียวเลย จริงๆมันมีหอยมีอะไรด้วยนะแล้วก็เอาไปลวกได้ มึงกินว่าหอยอ่ะ
ก็เนี่ยหอยเนี่ยพี่กินเลย
นานยัง
นานแล้ว
มันมีพวกหอยแครงหอยหวานด้วย แล้วก็มีแบบไม่ต้องเอามาปิ้งเลยนะเอาไปลวกก็ได้เขามีที่ลวกให้ ทำไมเราไม่มีที่วางอันที่กินเสร็จแล้วแบบคนอื่นเขา อุ๊ย กระเด็นซะ
ที่อเมริกาก็ทำใหญ่เลย
ฮะ
อันตรายก็แม่ง
ที่ไหน
ฮะ
อะไรอันตราย
ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย
เหรอ
มันต้องแบบมันต้องปิดอะไรเงี้ยหรอก ก็เด็กเด็กโง่เด็กเวรไปจับเนี่ยเนี่ยไฟไหม้
ที่อเมริกาเขาต้องคุมเหรอ เขาบังคับเป็นกฎหมายหรือว่า
กฎหมายไม่บังคับเลย
เหรอ
มันมี safety regulation เยอะไหมรู้จักไหม
อืม
เอ้าต้องปลอดภัยอะไรกันเนี่ยก็ถ้าเขาเจ็บถ้าเด็กเขาเจ็บเมื่อไหร่เขาก็โดนซูได้
มีปัญหาเลย
เออ
ร้านโดนเลยนะ
เออ จ่ายเป็นโอ้โห เยอะ
ปรับหนักเลยเหรอ คนมันก็หาเรื่องเจ็บ เหมือนในหนังเลยนะ หรือว่าเหมือนเหมือนพวกกูเคยเห็นพวกที่เป็นในคลิปอะที่มัน เหมือนกลับไปร้านอาหารบอกว่าอาหารหมดอายุ
เออก็แหละ
ใช่ไหม เอาดิปลาหมึก ชินปะเนี่ยที่อื่นอะหมูกระทะอย่างเงี้ย
เคยพี่ที่อเมริกา
ในกรุงเทพอะนะ
ครับผมกินบ่อยๆ
ในกรุง
Korean barbecue อะ
เออเกาหลีมีทุกที่ แต่ที่ไทยเคยกินยัง
ไม่เคยกินเลย
เพิ่งกินครั้งแรกอะ
อาจจะเคยเป็นแต่นานแล้ว
<laughs>
จำไม่ได้แล้ว ทำไมนี่มัน
skill การแกะกุ้งโดยไม่ใช้มือครับ
ทำไมมันดูอย่างเงี้ยเลย
กินได้ สุกยังอะ
ถูกแล้ว
จริงๆเขาจะเอาพวกผักพวกอะไรมาต้มตรงนี้ไง แต่เราไม่กิน
ไม่กินผัก
<laughs>
vegetarian เหรอ
อ้าว ตกเลย กุ้งเราจะได้แล้ว กูขี้เกียจมือเปื้อน
โอ้เดี๋ยวก็ล้าง ลำบากเลยโอ้โห นี่ต้องกินเหมือนแขกเลย
ทำไมใช้มือนะ
เออ แต่ว่าเราล้างมันต้องล้างมือด้วย เราเหมือนแขกแต่เราต้องล้างมือ
<laughs> ได้แล้วกุ้ง สำเร็จครับ แกะโดยไม่ใช้มือ ตัวใหญ่ อุ้ย เห็นไหม ไม่เห็น เห็นละ กุ้งชีส ใช้ซีฟู้ดอะ ราด เมื่อกี้มึงกินกุ้งอันนี้มึงกินไง
ฮะ
มึงกินยังไงกุ้งเนี่ย
ไอ้ผมเด็ดเด็ด
ฮะ
เด็ดมันเด็ดข้าง
เนี่ยนะ
มันก็มีเส้นสองเส้น ที่ไม่กินได้
เออมัน ต้องควักเนื้อไว้อย่างเงี้ยมันต้องใช้ช้อนควัก
นี่
เปลี่ยนกระทะเหมือนเพิ่งมาใหม่ครับ เติมไฟเรียบร้อย ลุยต่อ แต่ว่ามันอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มแล้ว
เอ้ย ยังไม่อิ่มพูดเล่น
ทำไมถึงต้องอยากกินขนมปังปิ้งอ่ะ
อะ
ทำไม feel ไหนถึงอยากกินขนมปังปิ้ง
<coughs> ก็เห็นผู้หญิงทำอ่ะผู้หญิงก็ทำอยู่
มันหมูหมด ตรงที่ตักเราต้องค่อยๆเอาที่มันเยอะๆลงไปก่อน ติดว่ะติดไปเถอะเนาะ
เออ
แม่งติดไปเถอะ เติมถ่านก็ฟรี เปลี่ยนกระทะก็ฟรี ก็คือที่โรงเรียนเขาก็ มึงไปซื้อข้าวกินที่โรงเรียนเขาก็หักบัตรเครดิตเหรอ
เออ
แจ้งแค่ชื่อนะ แล้วค่าข้าวที่โรงเรียนมันจานละเท่าไหร่ที่นู่น
สี่ดอลลาร์ ไม่คุ้ม
สี่ดอลเท่าไหร่วะ ร้อยกว่าบาทเลยเหรอ
กินไม่ได้เลย
ไม่อร่อยเหรอ
ของเขาผมก็ไม่เอาอ่ะ
แล้วเวลามึงไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปอะไรคนเดียวนี้จ่ายไง
จ่ายเงินสดได้
อ๋อ
แต่แบบถ้าถ้าผมจะสั่งแบบ Uber ไอ้ Grab อะไรเงี้ยน่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้มันต้องใช้ credit card อ่ะ
อ๋อ ใครมาก็ร้านนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ชื่อร้านเห็นแล้วหิวนะป้ายไม่น่าเห็น
เนี่ยก็ไฟก็ปิดกันแล้วพี่
โคตรอร่อยครับทุกคน
แบบ
คือถ้าจัด อันดับให้ก็ให้เป็นอันดับต้นๆประเทศอะความอร่อย แบบไม่ได้เวอร์นะ เดี๋ยวไปไหนต่อครับ
กลับบ้านครับเอ้ยยังเดี๋ยวจะไปบ้านผมผมไปเอากระเป๋าแบต หลังจากกระเป๋าแบตเสร็จ
เราไปไหน
ซื้อโรตี
มันบอกว่าโรตีร้านนี้อร่อยมากจะพาไปกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่มันปิด เดี๋ยวรอไปดูกัน แต่ที่ร้านเมื่อกี้คือยุงเยอะไปหน่อย กัดทั้งขาคันหมดแล้ว สรุปกลับมาที่ห้องแล้วครับ ตอนนี้กลับมาเอาผ้าไปซักครับ เพราะว่าร้านโรตีปิดแล้ว เดี๋ยวน่าจะลองถ่ายเป็น vlog ไร้สาระต่อไปก่อนเนาะ เดี๋ยวออกเอาผ้าไปซัก ไม่รู้ต้องเดินไปได้ไหมหรือต้องขับรถไปนะ แต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่ามีอยู่นะ เดี๋ยวลองไปถามเขาอีกรอบว่า ต้องขับรถด้วยหรือเดินได้ ที่ซักผ้าเขาบอกอยู่ไกล ต้องขับรถไปครับ <laughs> จริงๆอยากเดินเล่นไปนะ แต่ว่าเออถ้ามันไกลก็ไม่ต้องเดินหรอกเนาะ ทำไมขับตามแมปขับไปขับมา มาโผล่หน้าโรงแรมตัวเองวะเนี่ย เอ้าแล้วเลยโรงแรมมาแค่นี้ก็มีแล้ว เนี่ยโรงแรมอยู่ข้างหลัง ทำไมเขาบอกให้ไปนู่นเลยอะมี มีน้ำยงน้ำยาขายไหมเนี่ย น้ำยาซักผ้าไม่มีขายแน่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปซื้อก่อนครับ แล้วก็ เออ อีกอย่างเราไม่มีไม้แขวนเสื้อนี่หว่า แต่แลกเหรียญได้ เดี๋ยวลองแลกก่อนแล้วกัน เผื่อแลกไม่ได้จะได้ไปที่ร้านชำเนาะ แบงค์ร้อยก็ได้ โอเค เรามีแบงค์ร้อยอยู่ใบหนึ่งพอดี แบงค์ร้อย แบงค์ร้อย แต่ทำไมไม่มีน้ำยาขายอ่ะ โห เราต้องไปวนไกลอีกแหละ นี่ครับ โอเค ไฟสีแดง รับแลกเหรียญ เนี่ย ไม่เห็นรับเลย อ๋อ นี่เราบอกว่านี่เป็นแดงเขียวน้ำเงิน แสดงว่าพร้อม แต่ว่าสีแดงไม่พร้อม เดี๋ยวไปแลกร้านชำก็ได้
เอาอะไรครับ
เอาน้ำยาซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยา
แล้วก็ไม้ไม้แขวนมีไหม
แป๊บนึง
ไม้แขวนผ้า
สามสิบ
ครับ
มันเป็นน้ำยาใช่แบบแบบเหลว
เหลวมีไหม อันนี้ อันนี้อะไร
อืมแบบเยอะใหญ่หรือเปล่า
เอาเป็นซองก็ได้ครับ
เนี่ยดู เป็นแบบนิดเดียวใช่ไหมใช้นิดเดียว
ใช่ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมโอนจ่ายแล้วขอ
อันนี้นะ
แลกเหรียญเพิ่มด้วยได้ไหม
เท่าไหร่เหรอ
ขอเป็นเหรียญสิบสักสามสิบสี่สิบบาท
ได้ได้ป่ะกี่ชม
ได้ไหม โอเคครับ กลับมาจอดรถที่โรงแรมแล้วเราแลกเงินมา แลกร้านชำมาสี่สิบน่าจะพอแหละ แล้วก็ได้มาแล้วครับ ไม้แขวน อ่า ไม้แขวนกับน้ำยาเนาะ โอเคไปซักผ้ากันครับ ตรงนี้ก็มีเซเว่นนี่หว่า ทำไม ทำไมเราไม่มาซื้อที่เซเว่น งงไหม <laughs> แต่ไม่รู้เซเว่นมันก็น่าจะมีไม้แขวนนะ เราขับไปตรงนู้น เหรียญก็แลกได้ เออเซเว่นก็อยู่หน้าที่พักเลยเลยหน้าโรงแรมมาเลย เนี่ยเราดูเนี่ยเราเดินมานิดเดียวเอง เราอัดคลิปมากี่นาทีอะสามสิบวิ เนี่ย <laughs> ถึงแล้วเราอัดคลิปมาแค่สามสิบวิ ซักผ้าซักผ้า โอ้ กระเบื้องแตก โอเค กรรไกรมีให้แล้ว ก็ ยี่สิบบาทก็น่าจะพอ เอาเครื่องนี้แหละดูใหม่ดี ผ้าเริ่มเหม็นแล้วจะเหนื่อย น้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ไหนแล้วเนี่ย กล่องก็วางไว้ด้วย กลิ่นมันเป็นยังไงเนี่ย เรามาคนละยี่ห้อ น้ำยังไม่ไหลเลยเออช่างมันนะเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงสองนาทีเดี๋ยวมาดูกลับมาเอาผ้านะ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง กลับมาแล้วเดี๋ยวรอไปเอาผ้าอีกทีก็ เดี๋ยวเรานั่งตัดคลิปรัสเซียเล่นๆรอไปแล้วกันครับ ว่าจะเอาไว้ลงอีกทีนะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยสามสิบเอ็ดธันวาแต่ว่า <laughs> พอคลิปนี้ลงอ่ะ คลิปรัสเซียน่าจะลงครบทุกคลิปแล้วครับ <laughs> ก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิป ที่ไปเที่ยวรัสเซียของเรากันนะครับ ก็ตั้งใจทำด้วย ตั้งใจทำมากตั้งใจตัดมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวรอไปเอาผ้ากันอีกทีครับ